สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะกับ ช่องป้อมต้อมเฮ็ดกับครัว2ป.นะจ๊ะมื้อนี้เราจะนำเสนอเมนูผัดบล็อกโคลีใส่หมูนะจ๊ะ ขั้นตอนวัตถุดิบแล้วก็จะมีบล็อกโคลีและหมูแล้วก็กระเทียมแล้วเครื่องปรุงก็จะมีทั่วๆไปที่ เราผัดทั่วๆไปนั่นแหละ เราจะเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะนี่ตั้งน้ำนะคะตั้งน้ำไว้เพื่อจะลวกบล็อกโคลีนะคะ
นี่เนาะเครื่องปรุงเพิ่น
เคล็ดลับคือเราลวกก่อนแล้วเราไปผัด มันจะผัดเสร็จเร็วแล้วมันจะไม่เหลืองแล้วมันก็ยังจะเขียวสวยอยู่ โอเคนะคะเตรียมวัตถุดิบกัน ดีนะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ เราเอาตามที่ชอบนะ ว่าเราชอบชิ้นขนาดไหน ก็จะหั่นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเอาไปลวก
ลวกนี่ใส่อะไรมั่งในน้ำลวก
ในน้ำเกลือค่ะใส่เกลือนิดนึงเพราะว่ามันจะได้เขียวสวย
อ๋อ
แต่มันไม่ได้เพิ่มเรื่องรสชาติหรอกนะคะ มันจะ
พอลวกเฉย
เพราะมันจะได้เขียวๆเหมือนเราลวกผักทั่วๆไป หั่นเสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะเอาไปลวกน้ำก็เดือดแล้ว ใส่ไปเลยค่ะ เหมือนเราลวกผักทั่วๆไปก็คือประมาณไม่ถึงกับสุก
ๆลวกโดนบ่
แล้วก็มาเตรียมหมูต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันนะ นั่นก็เริ่มจะได้แล้ว
ได้แล้วเนาะมันเดือดแล้ว
ทำอยู่แล้วจ้า แล้วก็ติดตักขึ้น
ใส่น้ำเย็นเลย
ใส่น้ำเย็นเลยนะจ๊ะล็อกความ
เราคุมห่อนไว้ก่อน
หอนของคุณ น้ำธรรมดาเท่านี้ก็จะ ล็อก ความ ผักมันก็จะเคี่ยว ล็อกไว้ล็อกไว้ ความร้อนจ้าก็จะมาหั่นหมูกรอบ ก็ไม่ค่อยจะแตกหรอกเนาะ
กระเทียมหน่อยกระเทียมบ้านเฮาก็ใช้ทั้งเปลือกมันเนาะมันค่อยหอม เพราะบ่แข็งเหมือนกระเทียม
พอเราหั่นละเอียดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ชอบเราก็หยิบออกไป
เชียงใหม่ อ่าฮะ
ไม่จำเป็นต้องปอกแต่แรก
เอาทั้งเปลือกเพิ่นนำแน่ค่อยหอมแม่นบ่
เราใส่เปลือกนิดนึง มันจะได้ไม่ติดอันไหนมันแข็งๆแล้วก็เอาออก นะจ๊ะ
ก็ได้ที่เลย นี่นะคะ สิ่งที่เราเตรียม เครื่องปรุงเพิ่นก็มีชูรสน้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสหอยน้ำตาล
เอาน้ำออกก่อน
เหมือนผัดทั่วไปล่ะค่ะ
ร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะจ๊ะ ตามด้วยหมูจ้ะหมู
กระทะเรา
หอมมาก
ผัดเลย กระทะเราได้ใจมาก
ไม่ใช้โซ่สีอะไร ปรุงเลยนะจ๊ะ
ตามด้วย
น้ำมันหอยจ้า
มันเอา
นึกว่ายังไม่เปิด
เกือบเลยกระทะ
นึกว่าบ้านจะเปิด แล้วก็ซอสฝาเขียวนะจ๊ะ
ซอสฝาเขียว
จะเอานะจ๊ะอันนี้ไม่มี
จะเอาตามวัตถุดิบตามความนัวของเรา
ไม่มีสูตรตายตัว
ใช่
อันนี้คือผงชูรสนะจ๊ะ
คน คนเฮ็ด คนเบิ่งการเฮ็ดกับข้าวนี่คือต้องการต้องมักเฮ็ดแน่ล่ะเนาะ เพิ่นก็สิกะถือของเพิ่นเพราะเราบ่ได้เฮ็ดขาย
เอาเห็ดเอาตามรสมือฮะ
ตวงบ่ได้ค่ะ ตามวัตถุดิบที่เรามี
นี่คือน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลนะคะ
ไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่หวานนิดหน่อย
คือหวานน้อยเราชอบหวานน้อย
เพราะว่าเราชอบหวานน้อยถ้าคนชอบหวานก็จัดไปเลยจ้ะ
จ้ะ ชอบหวานมากก็ใส่เยอะๆอ่า
อันนี้ใส่เพื่อหอม ปกติ ของปอจะไม่ใส่แต่ ก็ชอบ
เติมด้วยน้ำเปล่า
น้ำนิดหน่อย
คุณจะผัดให้ไอ้ตัวเล็กกินด้วย
เราใส่น้ำ
เอาน้ำราดข้าวจ้ะ
ต้องน้ำหน่อยน้ำเยอะหน่อย จ้าผัดไปจ้า
ราดข้าวแซ่บเนาะเวลาผัดมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก โอ้กินมากเลยค่ะ
ถ้าเราเอารสพอดีเลยออกมามันจะจืด
ต้องมีความเค็มนิดนึงในกระทะ
ใช่แล้วเราก็จะชิม
จะชิม
ก็ได้
เสร็จได้แล้วเพิ่นว่า
เราก็จะใส่ บล็อกโคลี่เลยนะจ๊ะเพราะเรา
บรอกโคลีลงไป
จะไม่ผัดนาน
พอมันลวกมาแล้ว 70%
ใช่ ดูหน้าน้ำจะหน่อยเนาะ สิว่าพ่อพัด ปาดเขาไอ้ตัวหน่อยเอาใส่อีกตัวนึง
นี่คือเพิ่นใส่น้ำหลายนี่คือเพิ่นสิผัดเพื่อไอ้ตัวเล็กด้วยค่ะ
ตัวเล็กจะข้าว
ราดข้าว ตัวเล็กเขากินผัดบรอกโคลีด้วยวันนี้เลยเพิ่มน้ำ ปกติถ้าผัดให้ผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่น้ำเยอะขนาดนี้นะคะ
ไม่ได้ใส่น้ำเป็นแกงแบบนี้นะ
<laughs> ตอนนี้เผื่อราดข้าวให้ตัวเล็กค่ะ เขาหิวข้าวแล้วรออยู่
เดือด เดือดอีกรอบนึงพอ
<laughs>
พอแล้วนะจ๊ะเนี่ย
เสร็จพิธีแล้ว
เดือดแล้ว
ค่ะ ไม่ยากเนาะมีบรอกโคลีหัวหนึ่งกับหมูก็เฮ็ดกับข้าวไป ง่ายๆ อิ่มกันทั้งครอบครัวในจานเบลอเลย
แต่หมู2 ขีด
หมูแค่2 ขีด
แต่บรอกโคลีหัวนึงกินแล้วจบแล้ว
กินได้แล้ว
อันนี้ก็เอาตะหลิวแบบ
เสร็จแล้ว
มีรูมา นี่จ้ะหน้าตาสำเร็จแล้วนะจ๊ะมันจะไม่ค่อยเหลืองนะมันจะออกเขียว
นี่ค่ะเห็นไหม
บรอกโคลีผัดหมูนะจ๊ะถ้าชอบเมนูนี้กะ กดติดตามช่องป้อมต้อมเฮ็ดได้ด้วยจ้าถ้ากดไลค์ใส่กดแชร์ถ้าใครน้ำแน่กด Subscribe นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ